ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับกับ The Ton Hero Channel เย้ ก่อนอื่นเราต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเข้าสู่รายการของ Toy Review รายการที่ The Ton Hero อย่างพี่ต้นคนนี้จะมารีวิวสารพันบันเทิงต่างๆทั้งไม่ว่าจะเป็นข่าวสารของ Marvel ดี ซี หรือของเล่นต่างๆ นานามาใหม่ที่มาจาก งานพรีเมียมหรืองานตามโรงหนังนะครับที่สำคัญเราจะพาทุกคนไป toy tour หรือ toy hunting กันด้วยง้อสำหรับเทปวันนี้นะครับผมพี่ต้นต้องบอกน้องท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนเลยว่าเราจะฟินกันก่อนจะเข้าสู่วันพรุ่งนี้ที่เราจะเอาทุกอย่างที่เป็นตัวละครที่มาให้น้องๆได้ชมกัน ไอ้จุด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 เนี่ยน้องๆลองไปเดากันซิในคอมเมนต์ว่าพี่ต้นจะเอาอะไรมาอวดหรือมาโชว์กันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับเมื่อวานพี่ต้นปิดกิจกรรมไปแล้วนะพี่ต้นกำลังจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมและก็บางคนก็อ่านไปแล้วคนไหนนะครับที่ใบ้ผ่านและก็ได้รับการตัดสินพี่ต้นจะมาประกาศนะครับในวันที่ เท่าไหร่ รอติดตามชมตามคลิปของพี่ต้นได้เลยนะครับจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันจันทร์อย่าลืมกันนะสิ่งสำคัญอย่าลืมกด subscribe กับพี่ต้นด้วยนะครับเราจะได้เติบโตไปด้วยกันและเราจะได้มีของดีๆมารีวิวจากลูกค้าหรือหลายๆท่านที่จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับผมสำหรับวันนี้ตัวละครสามตัวที่พี่ต้นจะรีวิวเป็นดังนี้ครับผม นี่ครับผม มาจาก Titan Hero หมดเลยและสามกล่องนี้ต้องเรียนอย่างนี้เลยครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนต้องขอขอบพระคุณนะครับผมขอขอบพระคุณรายการดีๆนะครับที่มาจากร้านดีๆอย่างนี้นะครับกับร้านของกัปตันทอยนะครับน้องกัปตันพี่เม่นและพี่นัทรอน้องๆทุกคนไปเยือนและไปซื้อสินค้าดีๆที่เป็นของแรมากมายใครสนใจลองไปหาของดีๆได้ที่ร้านกัปตันทอยสิ่งสำคัญเลยมีแบบนี้ขายเยอะแยะเลยนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น Venom นะครับผมเน่ We are Venom เน่ Venom นะครับหรือเดี๋ยวพี่ต้นกดนี่ก่อนเน่นะครับหรือนี่ครับ Ultimate Spider-Man Kid Arachnid นะครับหรือ Miles Morales เน่ นะครับหรือแม้กระทั่งตัวนี้ครับผม Green Goblin นะครับผมว้าวนะครับทั้งหมดทุกตัวนี้นะครับได้รับการสนับสนุนดีจากร้านกัปตันทอยกัปตันทอยเย้โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองมาแกะทีละตัวกันเลยดีกว่าว่าแต่ละกล่องเป็นยังไงและความฟินความสวยเป็นยังไงบ้างนะครับรอพี่ต้นสักครู่หนึ่งเนาะแต่ก่อนที่พี่ต้นจะไปแกะพี่ต้นขออนุญาตแนะนำก่อนผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหนนะครับเอาแบบง่ายๆกล่องเดียวก่อนเนาะผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นกล่องที่อยู่ในลักษณะทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะครับผมเน่นะครับอย่างตัวนี้ของ Venom เนี่ยตรงนี้เรารู้กันโดยสัญชาตญาณของความเป็นเขาเรียกเป็นนักรีวิวเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มากล่องแบบนี้โปรดรู้ไว้เลยว่า Titan Hero ข้างล่างเนี่ยโนทาสีแน่นอนนะครับผมตัวนี้ก็จะบอกประวัติของ Venom นะครับและตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าผลิตปี สองพันสิบสี่ เหมือนกันนะครับ เกือบ ห้า ปีแล้วครับน้องๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหน เหมือนกันกับตัวนี้ครับผม แต่ตัวนี้หนักมากอ่ะ บอกเลยหนักพอๆกับตัวนี้เลยพี่ต้นแบบโคตรชอบอ่ะ คือประเด็นมันคือมันมาจากชุดเดียวกันครับน้องๆ ใครจำได้บ้างว่ากล่องครั้งก่อนเนี่ยมันจะมาจากชุดเดียวกันจำได้ไหมนะโหแบบฟินมากๆนะครับ ตัวนี้ก็มาจากปี สองพันสิบสี่ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เดือนเดือนเก้าไอ้ตัวนี้เดือน สิบเอ็ด นี่เดือน สิบ นะครับน้องๆ โอ้ my god นะ แล้วก็สุดท้ายคือกล่องนี้นะครับผม ปี สองพันสิบสี่ เหมือนกัน เดือน สิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอาวะ Green Goblin นะครับ เป็นตัวละครตัวแรกๆที่ต่อกรกับ Spider-Man แล้วก็ใช้พลังพิเศษนะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ยังไงก็ตัวนี้ต่อแล้วก็ตัว Green Goblin เพราะฉะนั้นน้องๆและท่านผู้ชม รอพี่ต้นสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรา unpack ให้ดูและตั้งตรงนี้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ Oh my god holy แบบ holy crap โคตรเจ๋งนะน้องๆ คือพี่ต้นว่าคอลเลกชันนี้ดีกว่าเมื่อวานเยอะมาก เพราะว่ามีตัวหนักถึง สอง ตัวและตัวเบา หนึ่ง ตัวนะครับคำว่าเบาคำว่าหนักคืออะไรมันเป็นไปด้วยส่วนประกอบของพวกเรซินต่างๆเนาะ และที่สำคัญเลยคือตัวนี้สวยมาก นี่ Green Goblin สวยมากน้องๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัวละครพวกนี้มันจะฟินขนาดไหน เดี๋ยวตามพี่ต้นมาเลยจากการรีวิวตัวนี้ก่อนละกัน นี่ครับ Kid Arcanist นะครับ ริมานมอเรสกับ Ultimate Spider-Man นะครับ Web Warrior นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น Ultimate Suit นะครับผมเรามาดูกันว่าตัวละครเป็นยังไงบ้างนะครับหัวนะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ น้องๆ นี่นี่นี่เห็นไหมนะครับนี่เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตกดโฟกัสตรงนี้ก่อนเนาะ นี่นะครับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับผมนี่เห็นไหมนะครับตัวแขนนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ต้นปรับมุมกล้องมันลงมานิดนึงดีกว่านะ อ่าให้มันลงมานิดนึงนะมันจะได้โฟกัสที่ของเล่นเป็นหลักเนาะโอเคนะครับตัวของเล่นนะเห็นไหมเดี๋ยวพี่ต้นจะขออนุญาตกดอีกทีหนึ่งนะครับ นะตรงแขนนะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาหูแน่นมาก โหนี่แน่นมากครับสามร้อยหกสิบองศานี่เห็นไหมทั้งไปทั้งกลับเลย แล้วก็มีกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นจาระบี ด้วยความที่ว่ามันห้าปีอะกลิ่นมันแบบเหม็นมากน้องๆต้องอย่าไปดมนะนี่ก็หมุนเหมือนได้เหมือนกันนะเจ๋งมากน้องๆนะครับมือขยับไม่ได้นะเป็นคอลเลกชันถ้าเป็นแบบนี้มือจะขยับไม่ได้เลยซึ่งน้องลองคิดดูสิเนี่ยไซส์เดียวกันเป๊ะแต่ตัวนี้จะอ้วนกว่าหน่อยนึงเห็นไหมครับเนี่ยนะครับผมโอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อมานะครับส่วนของขานะครับ ขาคือท่อนตรงนี้ยกขึ้นมาได้เก้าสิบองศาครับผมนี่เห็นไหมเก้าสิบองศาคือแบบนี้เลยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนแล้วตรงนี้เราไม่สามารถขยับอะไรได้เนาะแต่เราหมุนตรงนี้ได้ที่เราเรียกเป็นช่วงแบบเขาเรียกตรงนี้ช่วงข้อข้อถุงเท้าเนาะรองเท้าบูทเนาะสามารถหมุนได้และดูกล้ามเนื้อทุกตัวจะแทบเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเนี่ยสวยมากเลยเป็นร่องกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างดีและฟินมากๆเห็นไหมนะครับผมแต่เรามาดูซิว่ามันจะขยับไปข้างหลังได้หรือเปล่า โอ้โหเหมือนเดิมครับน้องๆสามารถไปข้างหลังนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมให้หมุนดูอย่างนี้เนาะเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงสะโพกเนี่ยมันค่อนข้างทำมาดีคือมันไม่ได้มีตรงที่เป็น bottom เยอะเห็นไหมครับมันเลยทำให้ตัวกลางขยับเนี่ยมันโอเคนะครับแล้วก็ฟินอยู่นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่ะว่าตอนนี้ นะครับรูปร่างมันผลิตยังไงตัวนี้เป็นพลาสติกที่เป็นบอกเลยว่าเป็นเรซินที่เป็น polyethylene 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 แล้วก็ตรงนี้เป็น polyethylene นะครับส่วนตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันกับตัวที่เป็น Spider-Man เลยเป็น polycarbon นะครับเมื่อกี้พี่ต้นขยับแรงเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือด้วยความเก่าน้องๆเห็นร่องตรงนี้ไหมครับ นี่พี่ต้นชี้ดูนี่เห็นไหมร่องเนี้ยมันเริ่ม ปีออกเห็นไหมเห็นไหมครับมันปีออกเห็นไหมแต่ข้างนี้มันไม่ปีเพราะพี่ต้นบิดมันขึ้นมาแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจับพวก figure แบบนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะเห็นไหมต้องระวังนิดนึงนะครับโอเคต่อไปเรามาดูตัวต่อมากันดีกว่ากับตัว We are Venom นะครับผมตัวนี้เป็น Venom นะครับจากเหมือนกันเลยจาก Ultimate Spider-Man นะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ Web Warrior นะที่พี่ต้นจำไม่ผิดมันไม่ใช่ Web Warrior อ๋อเป็น Web Warrior เหมือนกันครับผมตัวนี้ คือ fail มากตอนแรกที่พี่ต้นเจอคือ fail จริงๆนะครับแบบคือแบบเฮ้ยตอนแรกมันเป็นแบบรักแรกพบคือสวยแต่กลายเป็นว่ามัน fail ตรงที่มันเบามากเนี่ยเบาเหมือนตัวนี้แบบสุดๆเลยแต่ตัวนี้ยังดูหนักกว่าเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะแต่ตัวนี้เบาแบบ คือเบาจริงๆนะครับแต่จริงๆของเล่นพวกนี้มันเหมาะสำหรับเด็กๆเด็กเล็กๆเลยนะประมาณทัก สามถึงสี่ ขวบขึ้นไปเพราะว่ามันจับมันอย่างเงี้ยได้เล่นได้สบายนะน้องๆและท่านผู้ชมคงจะเคยทราบกันดีอยู่มาเดี๋ยวเราลองมารีวิวกันดีกว่าว่าหัวต่างๆมันหมุนได้ไหมพี่ต้นบอกเลยว่าหัวน่าจะยาก นะครับเห็นป่ะหัวหมุนได้แค่เฮ้ยหมุนได้น้องๆหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็สามร้อยหกสิบหมุนไปกลับได้นะครับเฮ้ยเจ๋งนะครับตัวหัวกระดกขึ้นมาได้ไหมหัวกระดกแทบจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เห็นไหมนะครับแต่ก้มนะครับได้ชิดคอเลยนะครับตัวแขนนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบแป๊บนึงนะพี่ต้นเหมือนได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยน้องๆท่านผู้ชมทุกคนฟังดีๆนะ มันคือเฟืองที่ขบกันแสดงว่าท่อนนี้ถ้าเราหมุนเยอะๆตรงนี้จะปีเนี่ยตรงนี้จะปีต้องระวังนะแล้วก็ท่อนนี้นะครับเหมือนกันเลย เห็นไหม โอ้ my god นะครับน้องๆเป็นของแรกอย่างหนึ่งนะครับแต่จริงๆคือมันสวยนะแนะนำนะครับร้านกัปตันทอยมีเนาะต่อไปเรามาดูท่อนนี้เนาะท่อนมือหมุนได้สามร้อยหกสิบไปกลับเหมือนกันเนาะทั้งสองข้างนะครับมือมีเล็บนะครับผมตัวนี้จะมีคอลเลกชันหนึ่งคือตัวที่เป็น Carnage นะครับแต่ Carnage หายากมากน้องๆท่านผู้ชมทุกคนต่อไปเรามาดูตัวขาขายกได้แค่แปดสิบห้าองศานะครับเห็นไหมนะครับแต่ไปข้างหลังเฮ้ยได้เหมือนกันเอ้ยคอลเลกชันนี้เจ๋งเนาะตรงนี้เห็นป่ะน้องๆสังเกตไหมมันจะไม่มีที่เรียกว่า hip หรือ bottle นะครับหรือ bottom ไม่ใช่ bottle เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเลยสามารถมาได้แบบตรงๆเลยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆโอเค นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าถามเรื่องของ texture เรื่องอะไรต่างๆ พี่ต้นว่าตัวนี้ลง appearance สวยอย่างเดียวแต่ texture แบบยังไม่กินนะ แต่ appearance เนี่ยก็ยังขาดทั้งหลังอยู่เห็นไหมยังขาดสีขาวตรงเป็นที่เป็นโลโก้ของ Spider-Man ที่เป็น Venom อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าว่า texture ตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงนะพี่ต้นจะให้คะแนนอีกทีหนึ่งแต่ตัวนี้บอกเลยที่พี่ต้นเอามาไว้ท้ายสุด เพราะไม่เคยเจอ ตัว Titan Hero อะไรจะสวยขนาดนี้ คือจะมี Titan Hero ที่เขาเรียกว่าเอ่อ True Moving นะครับของงาน Metal ที่ทำ Aquaman มาเนี่ย คือดีมากๆ แต่พี่ต้นยังไม่เคยเจองานเก่านี้ที่ดีอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันทำไมถึงดี สิ่งแรกเลยน้องนี่เกล็ดจริง ๆ นะ เป็นเกล็ดปลาที่เรซินเนี่ย เวลาเราฉีดอย่างเงี้ย ถ้าตรงนี้เป็นพลาสติกอะแม่งเล่นยากมากน้องคือแบบ เล่นยากมากกับการที่มาเล่นแบบเรซินแบบเนี้ยให้เป็นเกล็ดแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นหน้าโมนต้องทำ ซี เอ็น ซี Tooling อย่างลำบากมากนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาหมุนกันดูก่อนแต่จุดขยับเป็นยังไงบ้างเนาะหัวนะครับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ถึงแม้จะมีตัวปีกตรงนี้เนาะก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบไปกลับเห็นไหมครับ ตรงคอนะครับก้มลงได้นิดเดียวเห็นไหมได้แค่นี้นะครับ ส่วนตัวแขนไม่สามารถยกขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ทั้ง สาม ตัวเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราหมุนอย่างนี้มันจะติดตรงผมเห็นไหมตรงปีกหมวกเพราะฉะนั้นเราต้องหมุนหมวกลงไปก่อน แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับเห็นไหมนะครับไปกลับเหมือนกันข้างนี้ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ อ่าต่อไปเรามาดูตรงจุดตรงนี้ครับ ตรงนี้มันไม่สามารถหมุนได้นะครับ เหมือนกันทุก ๆ ตัวนะ แต่เรามาดูตรงนี้ครับผม ตัวขายกได้ไหม ยกได้ที่ประมาณ แปดสิบห้า องศานะ ตรงนี้ไม่สามารถขยับได้ แต่ตรงนี้หมุนได้นะครับผม พี่หมุนให้ดูนะ เฮ้ย หมุนได้ไหมหมุนไม่ได้น้องๆเอ้ย หมุนไม่ได้ครับผม หมุนไม่ได้ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ แต่มันมีร่องตรงนี้เห็นไหมมันเหมือนหมุนได้ น่าจะเป็นแค่ร่องสำหรับไปยึดเฉยๆ และข้างในน่าจะเป็นแบบนี้ครับน้องๆให้พี่ต้นขออนุญาตทำให้ดูนะ อย่าคิดเป็นเรื่องทะลึ่งนะ สมมุติว่าตรงนี้คือร่องสี่เหลี่ยม และตรงนี้คือตัวล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยมเงี้ย มันจะเข้าไปล็อกอย่างนี้ และตรงนี้มันจะเกี่ยวขอไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะหมุนไม่ได้เลย มันเหมือนกับเขาเรียกว่า fix นะครับ หรือเรียกว่า flexible นะ นะ มันคล้ายๆกับ permanent คือล็อกตายเนาะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงเวลาหมุน แต่มือหมุนได้ครับ พี่ต้นลองแล้วเนี่ยมือหมุนได้นะครับ มือหมุนได้ นะครับ ขาข้างนี้ไม่แน่ใจเนี่ยเหมือนกันนะครับผม แต่ตรงนี้พี่ต้นชอบมากน้องๆเห็นไหม นี่คือ gimmick gimmick คือลูกเล่นความเป็น unique หรือความเป็น identity ของตัวนี้เลย คือมีตัวนี้ครับฟักทองระเบิด เฮ้ยเจ๋งจริง พี่ต้นว่ามันใช้ได้เลยนะกับการเล่นลูกเล่นแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งเวลาถือมันจะถืออย่างเงี้ยน้องๆเห็นไหม สวยนะ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาปรับมุมกล้องขึ้นนิดนึง แล้วเราจะอธิบายถึง texture แล้วก็ความสวยงามแล้วก็เรื่องของคะแนนกันดีกว่าว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาปรับมุมกล้องกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับกล้องขอโทษทีนะ ปรับไปปรับมาอย่าโกรธเดอะต้นฮีโร่กันนะครับนี่นะครับโอเคเดี๋ยวปรับลงมาหน่อยนิดนึงนะครับอ่ะ นะครับน่าจะเห็นพี่ต้นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราหยิบถ่ายมาก่อนนะเหมือนเดิมเลยนะครับ ข้างหลังก็เต็มตู้แล้วเดี๋ยวพี่ต้นจะเตรียมย้ายบ้านแล้วนะครับเน่ มาตัวที่หนึ่งนะครับหรือ Miles Morales หรือ Kid Arachnid นะครับความสวยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนนี่ดูดีๆนะเห็นไหม คือหนึ่งเป็นเรซินชนิดที่เป็นโพรพิลีนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่มันจะไม่เหมือนกับตัว Spider-Man ที่เป็น classic suit เพราะว่าตัวนี้มันเป็นปั๊มลายมามันไม่ใช่เป็นลายนูนจากเรซินที่เอาไปเข้า molding และการฉีดออกมาเป็นผิวมันจะเป็นสีซึ่งสีที่ออกมามันก็จะรอกๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้หน่อยเห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะได้คะแนนเรื่องของ appearance นะครับแค่แปดคะแนนนะครับแต่ถ้าถามเรื่องของความเป็น texture ยิ่งได้น้อยเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าเห็นไหมมันจะมีแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวเหมือนกับตัวเนี้ยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเรื่องของ texture ด้านน้ำหนักนะครับเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยพี่ต้นให้เก้านะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่อนข้างสวยนะหนักมากแต่ติดนิดเดียวคือมันน่าจะเป็นแบบเป็นเรซินที่เป็นฝังไปเลยไม่ใช่เป็นการ paint นะครับผมโอเค สำหรับตัวต่อมานะครับผมเป็นตัวที่เรารีวิวไปแล้วคือ We are Venoms นะครับตัวนี้นะครับต้องยืนยันว่ามันสวยมากแต่ นะครับการยืนยันนี้คือ texture มันยืนยันด้วย texture เลยเห็นไหมให้ดูนะครับเป็นมิติของตัวของเล่นเลยคือมีลิ้นมีอะไรทุกอย่างแต่ติดอย่างเดียวจริงๆ texture ของมันด้านน้ำหนักคือเบาเกินไปหน่อยเบามากอะน้องๆนะครับพี่ต้นขออนุญาตทำให้ดูนะดูดิเบามาก แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างแรงด้วยความที่ว่าเก่านะครับปี สองพันสิบเอ็ด มันเก่ามากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับเวลาจับถ้าหล่นมันอาจจะร้าวได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่จับไปแล้วมันก็ร้าวบ้างเล็กน้อยเมื่อกี้เนาะแต่ถ้าเรื่อง Appearance พี่ต้นให้เจ็ดจริงๆ คือเสียดายมากนะครับเรารู้โดยสัญชาตญาณอยู่แล้วข้างหลังมันต้องไม่ลงสีและข้างล่างตรงขามันก็ต้องไม่ลงสีเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นความฟินที่แบบออกมาในกึ่งกึ่ง fail แต่พี่ต้นคิดว่าน้องๆคนใดที่สนใจเนี่ยลองซื้อหากันได้ที่ร้านกัปตันทอยแล้วก็เอาเป็นของเล่นสำหรับเด็กๆได้เลยนะครับท่านผู้ปกครองนะนี่นะครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณแปดคะแนนนะครับผม งอแต่ตัวที่อินจริงๆนะครับน้องๆท่านผู้ชมคุณตัวที่พี่โคตรจะอินเลยนะครับและก็ชอบมากๆเลยจริงๆคือตัวนี้ไม่คิดว่าจะเป็นตัวที่แบบพี่ต้นชอบเว้ยคือพี่ต้นคิดว่าตอนแรกพี่ต้นกะว่าจะไม่ชอบเว้ยน้องๆแต่กลายว่าพี่ต้นชอบซะงั้นกับตัวละครตัวนี้ครับเนี่ยพี่ต้นจะจิ้มให้ดูก่อน Green Goblin นะครับผมโอ้ my god หมุนให้ดูนิดนึงนี่ คือมันเจ๋งมากน้องๆคือพี่ต้นไม่ต้องให้ดูรองเท้าน้องก็น้องก็รู้ว่ามันจะเป็นรองเท้าเนี่ยคือสวยมากเห็นไหมนะครับเอาง่ายๆ texture นะทำยากที่สุดคือเรื่องของ texture เพราะว่าน้องจำพวกงานของ Aquaman ได้ใช่ไหมตรงนี้ต้องเน้นเป็นเกล็ดนะครับเพราะว่าเป็นชุดเกราะนะครับซึ่งในตัวงานดีไซน์ของโมนเนี่ยการจะทำเกล็ดได้คือมันจะต้องกัดตรงหน้าผิวตรงนี้ให้เป็นร่องถูกไหมครับเป็นร่องมันถึงจะกลายเป็นเหมือนกับเวลาเราฉีดเรซินอ่ะสมมุติว่าตรงนี้พี่เป็นร่องมือเนาะพอเวลาพี่ฉีดเอาออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นลายนิ้วมือของพี่อ่ะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสิ่งสำคัญเลยคือเล่นลูกเล่นของสีน้องลองคิดดูดิม่วงตัดเขียวแล้วเอาส้มมาตัด คือมันเจ๋งมาก นี่คือ appearance ที่ดีมากๆเลย คือมันเขาเรียกว่าพี่ต้นบอกเลยว่าเวลาพี่ต้นมองวาร์ปแรกถ้าซื้อพี่ต้นซื้อตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม ถ้าเราไม่ได้มองถึงเรื่องซูเปอร์ฮีโร่นะ เพราะนั้น texture พี่ต้นให้สิบจริงๆนะครับในงานของวิศวกรรมพี่ต้นเนี่ยด้าน texture นะ ถ้าพี่ต้นมองยังไงก็ให้สิบ appearance พี่ต้นให้เก้าส่วนฟังก์ชันพี่ต้นให้แค่เจ็ดคะแนนนะครับ ทุกตัวส่วนใหญ่พี่ต้นจะให้ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวตรงนี้น่าจะให้เก้าคะแนนเลยนี่นะครับโคตรเจ๋งเลยน้องๆ และท่านผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะน้องๆ ท่านผู้ชมคนใดที่รักในความเป็นเดอะต้นฮีโร่นะ สิ่งสำคัญเลยอย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์คลิปนี้นะครับ และที่สำคัญเข้ามาคอมเมนต์บอกหน่อยว่า วันพรุ่งนี้พี่ต้นจะรีวิวอะไร ลองทายกันสักนิดนึงเพื่อจะเป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนชอบนะครับผม และสิ่งสำคัญเลยพี่ต้นย้ำเสมอนะครับผม เวลาเราจะซื้อของเล่นนะ พี่ต้นแนะนำนะ ให้เป็นเงินส่วนตัวของเรา และที่สำคัญเลยครับน้องๆ อย่าไปเบียดเบียนเงินของผู้ปกครองนะ สุดท้ายนี่จริงๆเลยนะครับ ของเล่นทุกชิ้นนะครับ นิยามของเขาว่ากันไว้อยู่แล้วว่า ของเล่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข มันเติมเต็มความฝันในวัยเด็ก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนต้องรักเขาเหมือนที่เขาให้ความสุขกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นของเล่นไม่ใช่เป็นของจริงของปลอมของก๊อปมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ความคิดของน้อง มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ใจของน้อง และมันอยู่ที่เงินในกระเป๋าครับ ถ้าน้องๆทุกคนคิดว่าเรามีทุนทรัพย์ พี่ต้นไม่เคยสนับสนุนนะ ให้สะสมของก๊อป พี่ต้นเองก็มีบางครั้งที่ทุนทรัพย์น้อยก็ต้องเลือกของก๊อปมา เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกนะ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะต่อว่าเราสิทธิ์อยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นของเล่นทุกชิ้นมันอยู่ที่ใจเรา เราหยิบจับเขาแล้วเล่นแล้วมีความสุข นั่นแหละของเล่นที่แท้จริง นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงสำหรับวันนี้ เดอะต้นฮีโร่ Channel ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับ รักทุกคนเสมอ และอย่าลืมฟังประกาศผลว่าเป็นใครกันนะ ที่สำคัญคำตัดสินของพี่ต้นพี่เบ๋คือที่สิ้นสุด ไม่มีการงองแงนะครับผมเพราะกิจกรรมมีของดีๆ อีกเยอะเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับสำหรับร้านกลับตันทอยด้วยนะ อย่าลืมนะครับผมน้องๆทุกคนไปแวะเวียนกันได้ ไปแล้วนะครับเดอะต้นฮีโร่รักทุกคนเสมอนอนหลับฝันดีครับ บ๊ายบาย